Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Blackmores Bio C Acerola Plus หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม Toyota Corolla Cross ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
มาแล้วจ้าตอนนี้อยู่สวนหลังบ้านนะครับกับเกมที่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหูดับจับจูบ ตรงนี้มันจะมีเพื่อนดาราของเราสี่คนที่อยู่ข้างหลังม่านนี้นะครับผมวิธีการเล่นง่ายๆตัวแทนหนึ่งคนของทีมจะไปอยู่ฝั่งนู้นจะใส่เฮดโฟนแล้วจะไม่ได้ยินอะไรเลยต้องอ่านปากของคนที่อยู่ฝั่งนี้
ครับผม
ผมจะมีคำใบ้มาให้คุณอ่านตามที่ผมบอกเลยแล้วสื่อสารเขาให้ได้พอเขาตอบได้ปุ๊บ ได้หนึ่งคะแนน ถ้าตอบได้เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ผลงานที่เราพูดถึงเนี่ย ถ้าคุณรู้ว่าอันไหนคุณหยิบริมฝีปากที่ปั๊มสีไว้
ครับ
แล้วไปแปะให้ถูกคนได้อีกหนึ่งคะแนน
โอ้โห
สองคะแนนเอาละ
ง่ายเลยอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันนะครับว่าซุปตาของเราหลังม่านแดงคือใครเปิด
อ้าว
ผมเข้าใจว่ามีกดปุ่มปุ๊บฟื้นเลยนะ โอ้ มาดูกันครับว่ามีใครบ้างนะครับมีคุณชาคริตนะมีคุณแอฟทักษอรมีคุณพลอยเชอร์มานและก็คุณจาพนม ตัวแทนของกลุ่มนี้เป็นใครครับที่จะไปอยู่ฝั่งนู้น
เราตกลงกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องเราเป็นผู้ชายคนเดียวในทีมเราต้องเสียสละ
เสียสละคุณจะไปอยู่ฝั่งนู้น
หลิวหลิว
แล้วจะเกิดมาทำไมยาวๆ
ตกลงจะส่งหลิวไปฝั่งนู้น
ค่ะ ก็นึกว่าจะไปเอง
คุณไปเองเลยเชิญครับคุณหลิวครับเชิญทางนี้ทีมงานของเราเตรียมเฮดโฟนมาเลย และเดี๋ยวให้เทสว่าคุยอะไรกันได้บ้างนะฮะเสียงมันจะดังนิดนึงนะฮะเราจะมีทั้งชั้นในและชั้นนอกด้วยโอ้โหใส่สองชั้นเลย
อ๋อ
มีทั้งชั้นในและชั้นนอก
เราเริ่มแล้วอ่ะพวกคุณใครจะเป็นคนแรก
ใครพี่ฝนเปิดเปิดรอบเลย
พี่ฝน เตรียมตัวนะครับ อันนี้นะ
ค่ะ
ห้ามพูดอันนี้นะพูดอันนี้พร้อมหนึ่งสองสาม
ค่ะ บุป ผา บุปผาราตรี อาซูจีอาซูจี บุปผาราตรีบุปผาราตรีฮ่าฮ่า บุปผาราตรี
อ่า
วะ วะนิดา
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
ว วะ นิดา
วานิลา
ข้ามข้ามข้ามไปเป็นต่อ เป็นต่อ
เป็นต่อ
เออ โคตรยาวเลยอีกอันเนี่ย
ต้มยำกุ้ง ก๋วยจั๊บปูต้มยำกุ้ง
เอามาต่อเลยต่อเลยยังไม่หมดเวลา
จำเลยรัก สิบโมงสิบ จำ จำเลยรักจำเลยรัก จับเป็น จำ
ได้ไหม
อ่ะสามีตีตรา สามี กี่ปี กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์
เฮ้ย เฮ้ย
หมดเวลา
อุ้ยตายแล้วเธอไปดูเธอไปดูโรงไหนมา แอปในกุมภาพันธ์เหรอ ขอโทษนะชาคิด
อ่ะถอดหูถอดหูได้แล้วหมดเวลา ต้องอ่ะถอดหูแล้วมาคุยทางนี้หลิว
เขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนที่เหลือ
ที่ที่เขาเฮกันไปตะเกียหลิวพุ่งตรง คือคนที่กุมภาพันธ์ที่เล่นอ่ะมันมันคือชาคิดไง เออเธอไป
ไปดูโรงไหนมา
ไม่รู้ไปไปอยู่ที่ไหนมามานี่คุณนะทำได้ดีมากหลังจากการสื่อสารที่เหนื่อยมากๆเลยเนี่ยนะครับ สนุกมากแล้วก็ไปไหนต่อไหนผิดผิดเพี้ยนไปหมดเลย
พี่ครับ ถามเขาที่วันนี้ลาใครเล่นวันนี้ลาใครเล่น
วะนิดา เออวานิดา
วนิดาคุณได้ไปทั้งหมดเจ็ดคะแนนนะฮะจากตอบถูกด้วยและจากปั๊มด้วยจริงๆควรได้แปดไม่ไปชาคิดไปแอปซะเฉยเลยกุมภาพันธ์แอปนะก็เลยไม่ได้นะครับผมบวกของไก่หกนะครับตอนนี้นำอยู่สิบสามคะแนน คุณว่าของคุณแย่แล้วไม่ต้องห่วงดูทีมนู้น เดี๋ยวดูทีมนู้นทีมนู้นเขาเตรียมกันตลอดเลย
วานิลาคู่กับช็อกโกแลต
ทางทางนู้นต้องพึ่งพาแซกเลยนะอ่ะเตรียมตัวครับอ่ะสลับที่กัน
อ่า
ฝั่งนี้หลังจากที่เห็นเขาเล่นกันไปแล้วใครจะเป็นคนอ่านปากจ๊ะ
ค่ะ ถามหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมครับ
ให้คุณเฟิร์นครับผม
นี่
นี
หัว่หน้าทีมเขา
คุณ
น่าจะรู้เรื่องกับเพื่อน
เออใช่เพราะว่า
น่าคือเป็นความหวังสุดท้าย
ใช่
จากที่เหลืออยู่ที่มีอยู่คนนี้น่าจะอ่านปากได้ด้วยรู้เรื่องละครเรื่องหนังด้วย
ใช่ พอรู้ค่ะ
พอรู้นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะให้
ใช่ วานิลา
วานิลา
แพดเดิลป๊อปอะไร
อ่ะ อันนี้คุณไม่ต้องใส่
อ๋อหนู
ผมผมเห็นผมรู้ว่าคุณอยากได้อันเนี้ย
ได้หนูไม่หนูไม่เคยโดนมัดมานานแล้ว ไปค่ะ
เดี๋ยวคุณจะไปฝั่งโน้นนะฮะ
ได้เลย
แล้วก็ใส่หูฟังให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามีใครกันบ้างเชิญครับคุณเฟิร์นครับไปแล้วนะฮะ
ครับ ได้ค่ะ
เหล่าซุปตาทั้งสี่คนที่อยู่ข้างหลังคือใครเปิดม่าน
อยากรู้
โอ้โห
อ๋อ
โอ้
ไม่รู้จักเลย
โอ้ย ไม่ยากไม่ยาก
เรามีดังต่อไปนี้นะครับคุณว่านธนกฤษนะครับคุณใหม่ดาวิกานะครับคุณอ้ำอธิชาติแล้วก็คุณใบเฟิร์นพิมชนกนั่นเอง จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เอาจริงนะครับ
เอา
พร้อม พูดแค่นี้นะครับอันนี้ชื่อเขาเตรียมตัวหนึ่งสองสาม
แผล เก่า
แผลเก่า
เฮ้ย
แผลเก่าเหรอ
เออ
ใครเล่นวะ
เออ
อ่าอันต่อไปครับ
โอ้ สคสสวี
สคสสวิตตี้
เฮ้ย ทาราหิมาลัย
ทาราหิมาลัย
เฮ้ยเก่งอ่ะเฮ้ยเฉียบ
ไอ้ คน
ไอ้คนหล่อลวง
อะไรจะขนาดนั้นไม่อยากสมองอิ่ม
โอ้ยอะไรวะ
ขุนศึก
กวน กวน
เฮ้ย ขุนศึก
โคตรชื่อ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพัก
ห้ามแฟนห้ามป่วยห้ามพบหมอห้ามตาย
สุดเขต
สุดเขตเสลดเป็ด
โอ้โหได้เยอะเลย
วันทอง
วันทองวันทองวันทอง
นี่ไง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
โอ้โหไอ้นี่สายหนังเลย
เมียแต่ง เมียแต่ง
เมียเกะเมียเก่าเมียเกะ
เมียแต่ง
เมียแต่ง
เออ
ระยะ ปลอดภัย
นักระยะปลอดภัย
โอ้ friend zone ระวังสิ้นสุดทาง
friend zone friend zone
หมดเวลา พอได้เลย เฮ้ย ต้องขอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกมเกมนี้สามารถตอบได้เยอะมากเป็นคนที่อ่านริมฝีปากคนได้เก่งมากๆเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ใกล้ๆเฟิร์นอย่านินทาเธอ เธอจะรู้หมดเลยเพราะว่าเดาได้เก่งมากๆนะฮะตะกี้ดูดิจูบกี่อันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะ สิบเอ็ดจูบเพราะฉะนั้นนะครับคะแนนรวมแล้วเนี่ยครับสำหรับเกมเกมนี้นะคุณได้ไปทั้งหมดสิบเก้าคะแนนบวกของเก่าอีกห้านะครับนำไปก่อนเลยยี่สิบสี่ต่อสิบสาม อ่ะแต่ว่าตรงเนี้ย มันอาจจะได้เปรียบเสียเปรียบจากคนที่เคยดูหนังดูละครกันมาอย่างเฟิร์นอาจจะได้เปรียบแต่ทีมนู้นอย่าเพิ่งเสียกำลังใจครับรู้ว่าเหนื่อยแต่เดี๋ยวเรากลับมาปุ๊บเนี่ยน้องร้องและ acting ได้เปรียบแล้วนะฮะมีมัดข้างหน้าโอ้ยังไม่พอมัดข้างหลังยังไม่พอมัดหัวเตียงเฮ้ย ไม่มีมีแค่สองอันเท่านั้นเองเดี๋ยวกลับมา Hollywood Game Night Thailand
ค่ะสำหรับเกมหูดับจับจูบนะจริงๆแล้วมันมันก็ยากเหมือนกันนะอ่านปากคนอะแล้วสงสารน้องหลิวเหมือนกันเอออย่างเช่นถามเกี่ยวกับคุณแอปเนี่ยนางก็แบบวานิลาวานิลาไม่ยอมตอบวานิดาสักทีก็วานิลาวานิลาอยู่นั่นแหละไม่เป็นไรก็เอาใหม่เกมต่อไปค่ะสู้ไม่ยอมแพ้